สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสู่คู่สุคนจ้ากลับมาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าค่ะมื้อนี้สิกำลังเดินทางออกไปเที่ยวทะเลเนาะค่ะเนาะก็เลยอยาก เฮ็ดคลิปเนาะค่ะให้หมู่ให้พวกได้เห็นนำเนาะจ้ะแต่ว่ามองบ่เห็นวิวทะเลค่ะมีแต่ป่าเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศข้างทางไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศของประเทศอิตาลีค่ะก็สิเห็น ทะเลเป็นระยะระยะเนาะ บางหม้องก็อยู่ที่สูงก็เห็นอยู่แต่ว่าบางหม้องมันต่ำก็มองบ่เห็นค่ะ ระหว่างทางก็สิมีสวน ดอกทานตะวันสวนข้าวสาลีสวนต้นโอลิฟเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ กำลังเก็บเกี่ยวค่ะช่วงนี้ต้นข้าวสาลีเนาะดอกทานตะวันก็กำลังบานค่ะพี่น้องเนาะ ฤดูร้อนเข้ามาแล้วจ้ะพี่น้อง Ammy ก็ เอาใจแฟนเนาะจ้ะเนาะเพิ่นมักเที่ยวทะเลก็ไปนำเพิ่นค่ะแต่ว่าส่วนตัวนี่บ่ได้มักปานใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ไปนำกันนั่นล่ะค่ะต่างคนก็ต่างเห็นอกเห็นใจกันเนาะ <laughs> ผู้หนึ่งมักขึ้นเขาเข้าป่าผู้หนึ่งมักไปทะเลค่ะ แต่ก็คือว่านั่นแหละค่ะเนาะอยู่นำกันก็ต้องปรับตัวเข้าหากันเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่แม่นว่าบ่อันนั้นดอกค่ะ Ammy บ่มักแดดค่ะพี่น้องแดดร้อนโอ๊ย Ammy มักอากาศเย็นๆลมพัดเย็นๆเนาะค่ะ เพิ่นผัดมักตากแดดโอ้ยจั่งว่าเราก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ ไปตากแดดมื้อหนึ่งแหมค่ะพี่น้องดำเป็นปีพู้นล่ะจ้ะ <laughs> จั่งว่าเขาว่าอั่นเมียฝรั่งอิหยังมันคือบ่ขาวคือหมู่แต่ยามกลับเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ มันสิขาวได้จั่งใดพี่น้องยามร้อนนี่ร้อนว่าซั้นเนาะยามหนาวก็หนาวคักค่ะพี่น้อง เนาะ เบิ่งค่ะระหว่างทางเนาะค่ะก็สิเป็นอุโมงค์เนาะค่ะข้างหน้าเนาะรอเบิ่งค่ะของต่างประเทศมันเป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นมักขุดมักเจาะค่ะพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดทาง เจาะเขาเจาะอิหยังไปนี่เขาเจ้าเฮ็ดดีค่ะพี่น้องไปต่างประเทศเนาะ Ammy ก็บ่รู้ว่าประเทศอื่นเป็นคือกันบ่แต่ว่าก็เห็นคลิปเบิ่งคลิปเบิ่งอิหยังเขาเจ้าก็ส่วนมากก็สิเฮ็ด คลิปจั่งซี้ค่ะเขาเจ้าบ่เฮ็ด ขึ้นภูเขาเดะค่ะเขาเจ้าเจาะเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันสิเป็นทางตรงทางโล่งแล้วก็ชันกว่าเนาะค่ะเนาะ ระหว่างทางก็บ่ยาวปานใดค่ะแล้วแต่เนาะค่ะเนาะว่าภูเขาลูกใหญ่บ่ หรือว่าพื้นที่มันเป็นจั่งใดเพิ่นก็สิขุดเจาะไปตามระยะทางของเพิ่นนั่นล่ะจ้ะ นี่ล่ะค่ะนี่ทางนี้ก็โอ้ยออกมาฮอดแล้วค่ะพี่น้อง ก็ บรรยากาศก็ดีอยู่จ้ะมื้อนี้ ท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้าค่ะมีแดดแหน่ ลมแหน่เป็นระยะระยะเนาะแต่ว่าคันออกจากรถไปบ่รู้ว่าสิแดดร้อนปานใดเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เปิดแอร์แล้วก็เปิดอัน หน้าต่างไปนำเนาะบางเทื่อค่ะพี่น้องรับอากาศบริสุทธิ์ไปนำเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิไปนอนบ้านเพื่อนค่ะพี่น้อง บ้านเพื่อน เพิ่นมีบ้านพักตากอากาศอยู่ทะเลเนาะ เพิ่นก็เลยว่าชวนมาเนาะค่ะ กับลูกพี่ลูกน้องกันนั่นล่ะ Ammy ก็ได้มานำเพิ่นค่ะพี่น้อง มาตอนสิเที่ยงๆล่ะจ้ะ ก็ไปฮอดนั่นก็พอดีแดดอ่อนแหน่จักหน่อยก็คือสิมีแฮงอยู่ดอกจ้าเนาะ ระหว่างนี้ก็ชมวิวไปนำกันจ้ะ เมืองที่มานี่ชื่อว่าเซนิกาเลียเนาะค่ะเนาะ ของประเทศอิตาลีค่ะ สิเป็นทางเหนือๆเนาะค่ะเนาะ ทางภาคเหนือกะบ่แม่นเหนือคักดอกค่ะพี่น้อง กะสิอยู่จากกรุงโรมขึ้นมาทางภาคเหนือจ้ะค่ะ มันกะระหว่างทางอังโคนาพี้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเบิ่งแผนที่เป็นกะ Ammy กะสิมาแถวนี้ค่ะ ระยะทางจากบ้านกะสิเป็นเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะพี่น้อง กะสิฮอดค่ะ บ่ถือว่าไกลเนาะจ้ะเนาะ กะฮอดทางหลวงพิเศษเนาะค่ะเนาะ หรือว่าออโตสตราดาเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นถนนเขาเอิ้นว่าอิหยัง ทางด่วนนั่นล่ะจ้ะ ตอนนี้กำลังสิ <coughs> ถ่าย เขาเอิ้นอิหยังก็ รับบัตรเนาะจ้ะเนาะ บัตร แล้วก็ไปจ่ายเงินตรงทางออกค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็รอชมไปนำกันค่ะ Ammy ก็บ่รู้สิเว้าอิหยังเนาะ พากย์ไปนำ เบิ่งภาพไปนำ เพราะว่าตอนถ่ายคลิปนี่สามีเพิ่นเปิดเพลงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยย้านมันติดลิขสิทธิ์เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาติดตามรับชมคลิปให้มีแฮงนำกันเนาะค่ะเนาะ คลิปก็บ่ปังก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดค่ะพี่น้อง นึกอยากเปลี่ยนอยู่จ้ะ แต่ว่าก็คิดบ่ทันออกค่ะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดไปนี่ล่ะเนาะ เฮาก็ลองเบิ่งค่ะ อันใดบ่คือก็ลองหาวิธีเนาะค่ะเนาะ หลายคนที่ผ่านกดแล้วก็เลยเฮ็ดจั่งใดคลิปสิปัง คลิปสิมีคนมาเบิ่งหลายเนาะจ้ะ ก็ซ่อยบอกกัน เฮ็ดนำกันไปเนาะจ้ะ เป็นกำลังใจให้กันยาวๆคือกันค่ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งราคาแล้วประมาณ 1 ยูโร 40 บ่ เมื่อกี้นี้เนาะ Ammy ก็จำบ่ได้ค่ะพี่น้อง ตอนมาเว้านี่ก็ลืมเนาะค่ะเนาะ นี่ ตอนนี้ก็สิออกไปหากินข้าวกินน้ำค่ะพี่น้อง พักสักแป๊บเนาะค่ะ กินพิซซ่ากินอิหยังรองท้องจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งบรรยากาศตอนฮอดทะเลเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด คันมีเวลาหรือว่ามีโอกาสได้ถ่ายคลิปก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าบางคนก็ เพิ่นก็บ่มักออกกล้องนำเฮาเนาะค่ะเนาะ Ammy ก็ต้องเบิ่งช่วงเวลา ก็บ่อยากละเมิดลิขสิทธิ์ของเขาเจ้าเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจคือเก่าจ้า จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาฮอดทะเลแล้วเนาะจ้าเนาะ บรรยากาศก็ลมแฮงอยู่ค่ะพี่น้อง แดดก็บ่ฮ้อนปานใดค่ะ พออยู่ได้เนาะค่ะเนาะ แถวนี้ก็สิเป็นโรงแรม เป็นร้านค้า ร้านอาหารอิหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว Ammy ก็สิไปนั่งทะเลค่ะบัดนี้ มาฮอดทะเลแล้วพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ก็มาเช่าเตียงเขาเจ้าเนาะ ส่วนสามีกับเพื่อนก็พู้นล่ะค่ะ ลงไปเล่นน้ำแล้ว ส่วนตัว Ammy นี่สิบ่ลงน้ำเด้อจ้าเด้อ ย้านน้ำค่ะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นว่ายน้ำบ่เป็นดอกค่ะ บ่ค่อยมักเล่นทะเล มันเหนียวเหนอะหนะแหมค่ะพี่น้องเนาะ คันมาก็มานอนใต้ฮ่ม แล้วก็นอนฟังเพลง เบิ่งหนังเบิ่งละครไปเนาะค่ะเนาะ ก็ความชอบบ่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ปรับตัวคือว่านั่นล่ะจ้าเนาะ เฮาก็พักผ่อนไปรับลมเย็นๆ ไปนำเนาะจ้าเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เพื่อนๆ ที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันคือเก่าค่ะ สำหรับมื้อนี้ Ammy ก็ขอตัวพักผ่อนเด้อจ้าเด้อ ไว้มีโอกาสได้เฮ็ดคลิปก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคันมีคนหลายก็บ่กล้าถ่าย เกรงใจเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า